นี่ไงร้านป้ายานี่ไง
ตอนนี้คือตอนนี้จะมากินข้าวที่พังงาตอนนี้เราได้ร้านกินแล้วเนาะคุณฝ้าย
เอาโป๊ะแบบ
เร็วๆทำดีๆ
ชื่อ
ข้าวแกงแม่เขียว
ข้าวแกงแม่เขียวห่อหมก มันติดกันกับร้าน
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาลองมาชิม
เป๊ะกุ้ง
มารีวิวร้านข้าวแกงในจังหวัดพังงานะครับ
แกงเหลือง
เดี๋ยวร้านข้างๆเขาจะมีหมูสะเต๊ะเดี๋ยวซื้อหมูสะเต๊ะไปกินบนรถ
แต่จะกินไหวหรือเปล่า
ฝ้ายมีแกงอะไรบ้างคุณฝ้าย
แกงไตปลาแกงเหลือง
แกงไตปลาแกงเหลืองแกงส้มอะเนาะ
ห่อหมก
ห่อหมกแล้วก็น้ำพริก
ร้านนี้เขาจะเน้น
น้ำพริกก็ตรงฟรีผักฟรี
ที่นี่เขาจะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณฝ้ายให้
ขึ้นชื่อ ห่อหมกร้านเนี้ยป้าเขียวห่อหมก
ให้คุณฝ้ายรีวิวหน่อย
กินเลย
ว่าเป็นยังไง สีแล้วก็น่าน่าจะอร่อยเนาะ อร่อย
เพิ่งกิน
มันต้องต้องต่อแถวยังไงครับจองคิวเหรอ
คิวหรือยังคะจองคิวที่น้องคนนี้ค่ะ
ใส่ถุง
ใส่ถุงออกด้านนี้เลยใส่ถุงฝั่งด้าน
ใส่ถุงสั่งอ๋อถ้านั่งนั่งที่ร้านก็จองคิว แต่ถ้าสั่งครับได้ ถ้าสั่งใส่ถุงก็เข้าคิวได้เลยเนาะ ได้ ไหนขอลองดู
แม่เดี๋ยวหนูพูดเอง หลังจากที่เราไปกินข้าวมานะคะ ก็
ที่ร้านข้าวแกงป้าเขียวห่อหมก
อร่อยอร่อยอยู่เหมือนกันแต่ว่าร้านข้างๆอ่ะมันเป็นร้านดังของจังหวัดพังงาเหมือนกันนั่นก็คือร้าน
อร่อยอร่อย
ร้านสเต๊ะ อะไรนะแม่คุณทิพย์
ที่
ขึ้นชื่อเป็นของจังหวัดพังงา
สเต็กคุณทิพย์
เวลา search ในเน็ตก็จะหาเจอเลยใช่ไหมเป็นอาหารพื้นบ้านชื่อดัง
แต่คนเยอะเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ
ที่สำคัญมีสเต๊ะ
กุ้งด้วยแล้วก็มีไส้ด้วยที่เด็ดเลย
ด้วย
ไก่ก็มีไม่ใช่เหรอแต่หมด
เด้งๆเนี่ย
มีหมูมีไส้ไส้กระตับ
ไม้เท่าไหร่อ่ะ ไม้เท่าไหร่
แล้วก็มีกุ้งอย่าง
ไม้เท่าไหร่
อย่างหมูไก่แล้วก็ไส้อย่างเงี้ยจะไม้ละหกบาท แต่เขาจะขายเป็นชุด
อืม
แล้วก็จะมีกุ้งเนี่ยไม้ละสิบสองบาท
อืม
ก็ขายเป็นชุดเหมือนกัน แต่ก็สั่งจำนวนแยกได้
อ่า อ่า
เราจะมาชิมกันค่ะอันนี้เป็นไส้นะคะ
อ่ะ
แล้วก็จะจิ้มน้ำอ้าว
ลองดูปล่อย พีเตอร์ครับพีเตอร์เบาๆครับ
ไฟแดง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะรีวิวเนี้ย
แล้วก็จิ้มน่าไม่กินนี้ใช่ไหมจิ้มก่อน
คือน้ำจิ้มมันออกเหมือนแบบ
ไฟแดงนะครับพอดี
ต้องกินกับอาจารย์อะลูก
อืมน่าจะมีช้อนป่ะจริงๆเอาช้อนมาน่าอยู่ในตะกร้าไหม
ให้โชเฟอร์กิน
ค่ะคือพวก
อร่อยไหม
ถามว่าอร่อยไหม
ถามโชเฟอร์
อร่อยไหมเตอร์ อร่อยนะอืม อร่อยไหมแล้วแล้วเราก็คือพังงานที่เราออกมาจากพังงานแล้วเนาะ
ขนมปัง
แล้วเดี๋ยวเราจะไปภูเก็ตกันไป ลองไปรีวิวรอบๆภูเก็ตดูเนาะ
นี่ค่ะ
โอเคฮะ
แล้ว
เอามือ
ไปเจอกันที่ภูเก็ตเลยก็ได้
ก็ แล้วก็เดี๋ยวดูอาจจะไป
ไม่กินเองได้เหรอ
กระบี่ไปหาที่นอนกันกระบี่อาจจะถึงกระบี่เย็นๆค่ำๆก็ไม่เป็นไร เราก็สไตล์นี้กันอยู่แล้วโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตเนาะ
ไปเจอกันที่ภูเก็ตค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงภูเก็ตกันแล้ว
กับกับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาไปเดี๋ยวเรา ไปไหนต่อ
เต็ม
หาดป่าตอง
ทำไมเขามาถ่ายวันหยุดเนาะ
หาดป่าตอง
ใช่ ไม่ได้ลงไปเลยแหละเพราะว่าเขามาถ่าย
ครับ อืม
ถ่ายถ่ายอะไรสักอย่างไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่ามีดารามาถ่ายเนี่ย
ถ่ายโปรโมทภูเก็ต
ดูดิดูคนเขารอ
โปรโมทภูเก็ต
ถ่ายดูคนรอ
เดี๋ยวให้ดู คนคนเยอะเข้าวันนี้ ว่าเดี๋ยวเราไป ป่าตองต่อ
อาณาจักร
นี่หาดอะไรนะ หาดอะไรนะลูก หาดกะตะ คนก็ค่อนข้าง กลางๆเนาะไม่ถึงกับ พอสมควร หาดป่าตองนี่กี่โลอ่ะ อีกไกลไหม
ประมาณเก้ากิโล
เก้ากิโลเนาะโอเค
แต่เราอะขับแบบเลียบชายหาด
อืม เราจะถึงกระบี่กี่ทุ่มก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อากาศดี อยู่ที่หาดป่าตอง หาดป่าตองนี่
ตอนนี้ ตอนนี้เราจะไปไปไหนกัน
ไปทะเลอุ้ยหมาน่ารักอ่ะ
นี่เราพาไปดูนี่ เจ้าถิ่นสองตัว
ไม่เมื่อกี้สองตัวนั้นไม่เล่นด้วยกันน่ารักมากเลย
โอ้
มันเจ้าของมาสองตัวนั้นอ่ะ โอ้ยน้องน่ารักจังเลยเหมือนสิงโตในเพศเมีย
มาปะ
ยังมันจะ
ไปเรื่อยสมอนี่กิ้งตามน้ำไปเลย
แล้วแล้วแล้ว
เก่งนั้นก็ไม่ได้ขึ้น
สึนามิเหรอ
ก็วิ่ง วิ่งกลับมา
พอรถปุ๊บพี่วิ่งกลับมาเลย
ครับ แล้วก็น้ำมันเอ่อเทียนิดเทียนิดวิ่งกลับมาเลย
ทัน
ทันแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยมาเก็บเตรียมผ้าใบอยู่ น้ำมันลดไปนิดเดียวก็สาดขึ้นมาเลย แล้วก็ไปกับน้ำไปติดที่โลรถกระบะอยู่ ขาไปติดจับไม่ได้พอน้ำมาอีกลูกหนึ่งโอเครถมันเคลื่อนไป เคลื่อนไปข้างหลังผมโน่ ขึ้นกำแพง
คือไปตามน้ำไปเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ เข้าไปในนู้นเนี่ย กำแพงนี่หักหมดเลย
แต่พี่ไม่จมน้ำใช่ไหม
ไม่ครับเลือดทั้งตัว
เลือดทั้งตัวเลย
ครับ
มันกระแทกกับของ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
แม่อะไรก็ วิ่งไปหลบที่วัดนู้นเลย
<laughs>
แม่พ่อนี่พ่อเมื่อกี้ที่ดูเสือพ่อ
อ๋อครับ
แต่โชคดีมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ พ่อ
รอด
พ่อไปทอดไอไปเวียงเหอยู่ในนู้นเลยจับปลาใส่ ไอ้ข้องอ่ะ
เออ
จับปลาใส่ใส่น้ำซัดไปติดอยู่ที่รถตรงนู้นนะที่หน้าหน้าไอ้ ชามตรงนู้นน่ะ ติดอยู่นู้นนะดีว่าเป็นเลยแผล ก็อยู่ที่บาร์นะ
แล้วคนที่เขา เสียชีวิตอะคนที่ตายอะส่วนมากจะยังไงเขาอยู่ตรงไหนกัน
พี่เขาอยู่ในเหตุการณ์สึนามิครับ
อยู่ฝั่งนู้นพี่เพราะว่ามันอัดเข้าโรงแรม อัดน้ำอัดเข้าโรงแรมที่กรุงเทพอ่ะติดเข้าบางทีวิ่งเข้าไปหลบในโอเชียนอ่ะช่องใต้ใต้
คุณป้าเขาก็ ชวนคุย สึนามิ
ดินอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมพา
ตายเยอะ ตายเยอะ
หมายถึงเขาเข้าไปหลบใต้ดิน
ดู
ใช่
ที่เราสั่งของลุงไว้
ที่น้ำพาเข้าไป ตรงนู้นโรงแรมมันติดติดติดกันอ่ะ
อ่าใช่ใช่เป็นซอก
อัดเข้านู้นทีเดียวเลยไอ้นี่มันโล่งวิ่งทางนู้นได้
กระบี่เท่าไหร่นะฝ้ายระยะทาง Google
ร้อยหกสิบห้ากิโลเมตร
Map ก็ประมาณสองชั่วโมงได้เนาะ
ประมาณนั้น
กี่โมงละ
ประมาณสองชั่วโมงกว่า
ห้าโมงสิบห้า หกโมงทุ่มสองทุ่มก็น่าอยู่ประมาณสองทุ่มเนาะ โอเคครับอ่าภูเก็ตเดี๋ยว ไปก่อนครับภูเก็ตเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระบี่
คนเดินอยู่ตรงนี้
นี่เดี๋ยวเดินมาทางนี้ก็ได้มั้ง ตอนนี้ เราก็ถึงกระบี่กันแล้ว
นี่มันนกป่ะ
ใช่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ กระบี่นกน่าจะเยอะนกอินทรีน่าจะเป็นอินทรี ตอนนี้เรายังไม่มีที่พักเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาที่พักกัน ตอนนี้เดี๋ยวไปถนนคนเดินก่อนครับ ไปหาอะไรกินกัน
ทุ่มแล้ว
ตอนนี้สองทุ่มได้ไหม สองทุ่มสิบห้าละ ไม่เป็นไรครับ เรื่องที่พัก ถ้าไม่มีจริงๆก็เดี๋ยว กางเต็นท์สวนสาธารณะตรงนี้แหละ ก็ได้นะ ได้ไหม อ๋อ นี่มันเป็นแบบ อืม ป่าชายเลนก็เอง
มีแต่ร้านอาหาร
สวัสดีครับ
พี่แป้งอย่าเดินไปก่อน
ฝนตกก็เลย ของมาขายน้อยเนาะ อืม กินอะไรดีพลอย
ไปไหนเดินไปทางนู้น
ผัดไทยกุ้งสด
เพลงพร้อมส่งน้ำเวทีให้กับการแสดงโค้งเบาไฟไฟโชว์จาก
เก่งเก่งโอเค
น้องไปเลยน้องน้องไปเลยก็ได้
หาที่พักไม่ได้เลยครับ
แล้วเขาไปถามไหมเขาบอกจริงๆอ่ะช่วงเนี้ยเขาเปิดรับ
อย่างนี้ราคาประมาณห้องเท่าไหร่อ่ะ
ถามที่ไหน
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมีคนเปิดรับตลอดอ่ะเขาก็งงว่า
อ๋อ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เรา สามทุ่มครึ่งยังไม่มีที่พักเลย ยังไงดี ครับ วันนี้ก็แจ้งหากันได้ห้องพักแล้วครับ จำชื่อโรงแรมไม่ได้ คืนละแปดร้อย ก็สองห้อง แบ่งกันนอนคนละห้อง ห้องนี้ก็มีผมมีฝ้ายมีเตอร์นอนนะครับ ส่วนแม่พลอยก็นอนอีกห้องหนึ่ง ง่วงนอนสุดๆ เหนื่อย โอเคครับ มันก็ การเที่ยวที่ แบบ no plan แบบนี้มันก็สนุกอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็มีโทรทัศน์มี ตู้เย็น ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวพักผ่อน ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีว่าจะไปไหนไปเที่ยวที่ไหน แล้วจะกลับระยองวันไหนพรุ่งนี้หรือ มะรืนเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับวันนี้ขอตัวนอน ไม่ไหวแล้ว โอเคครับ
ว้าว